ยันไม่อยู่ โซลชาผิดหวังลูกทีมชวดเก็บ สาม แต้มเหนือเลสเตอร์โอเล่กุนนาโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขารู้สึกผิดหวังกับการเสียสองประตูในเกมที่บุกไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานจาก บี ที Sport ในเกมนี้ยูไนเต็ดได้ประตูนำไปก่อนจากมาร์คัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ ยี่สิบสาม ก่อนที่ฮาร์วีบานนักเตะของทีมเจ้าบ้าน จะมายิงตีเสมอได้อย่างรวดเร็วในอีก เจ็ด นาทีต่อมา และแม้ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสจะยิงประตูขึ้นนำให้ทีมเยือนได้อีกครั้ง ก่อนหมดเวลา สิบ นาที แต่พวกเขาก็โดนตีเสมออย่างรวดเร็วในอีก หก นาทีต่อมาทำให้จบเกมเจ๊ากันไป สองถึงสอง แบ่งไปคนละ หนึ่ง คะแนน ทั้งสองประตูที่เสียไปนั้นควรจะเข้าประกบให้เร็วกว่านี้ ประตูแรกนั้นเห็นได้ชัด ส่วนประตูที่สองเราต้องไม่ให้พวกเขาคอราสพลได้คุณมักจะมองไปที่การเสียประตูแล้วพูดว่าน่าจะทำได้หรือเราควรทำได้ดีกว่านี้ แน่นอนว่าเราต้องเล่นหนึ่งเกมในทุกๆสามวัน เรามีวันที่ต้องฟื้นฟูร่างกายเป็นพิเศษ ซึ่งเราจะใช้มันอย่างคุ้มค่าหนึ่งคะแนนนั้นก็ไม่ได้แย่แต่เรารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้สามแต้มจากคู่แข่งที่ยากลำบากเช่นนี้ โซลชากล่าว